เมื่อวานนี้ค่ะกับการนัดแถลงข่าวนะระหว่าง 8 พรรคการเมือง ทั้งหมด 313 เสียงค่ะนำโดยคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์แหมคุณพิธานะแกก็มีมุมให้ด้อมเขาก็กรี๊ดกันได้ตลอด
ครับ
เมื่อวานนั่งมอเตอร์ไซค์ไปประชุม
ครับโอ้
ด้อมก็แบบอุ้ยน่ารัก
นี่แหละนะเมื่อยามรักน้ำต้มผักก็ว่าหวาน นะ
เนี่ยนะ
ไม่มีใครพูดถึงเรื่องคุณพิธาไม่ใส่หมวกกันน็อกเลย
เนอะ
นะ
ก็เขารีบอะคุณบอลเราแม่เขารีบ
ก็นั่นไงครับเข้าใจไงผมก็ยกตัวอย่างเห็นว่า ลองนึกกลับกันนะ
ค่ะ
ถ้าเป็นสมมติถ้าเป็นพลเอกประยุทธ์รีบไปประชุมมากเลยทูตมารออยู่ที่ทำเนียบแล้วเนี่ยต้องนั่งมอเตอร์ไซค์ไปก่อนรถติดเนี่ยจะโดนเลยเนี่ยทำไมไม่ใส่หมวกกันน็อกเป็นผู้นำไม่เคารพกฎหมาย
เนี่ย ท่านก็เซ็ตผมมาเห็นไหมเดี๋ยวใส่หมวกกันน็อกก็เสียทรง
คือใส่หมวกกันน็อกเหมือนผมน่ะผมจะมาจัดรายการผมก็ ไม่ใส่ถือไว้เฉยเวลาตำรวจเรียก ค่อยใส่
ไม่กลัวตำรวจนี่เป็นตัวอย่างที่ไม่ดี
ไม่ดีไม่ดี
นะคะแต่ไม่เป็นไรโอเคอันนี้ไม่ใช่สาระสำคัญนะคะแต่เพียงจะบอกว่าโอ้โหนี่ ก็มีเรื่องนะมีประเด็นให้คนได้แบบว่าติดตามตลอดเลยนะคะเมื่อวานนี้ก็รถติดไงนะคะก็เลยกลัวจะมาประชุมไม่ทันก็เลยนั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างมาเนี่ยนะคะทีนี้มาดูสาระสำคัญค่ะเมื่อวานนี้นะคะที่โรงแรมโอกุระเพรสทีสกรุงเทพนะคะคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลค่ะมาพร้อมกับคุณหมอชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคุณวันมูฮัมหมัดนอมทาหัวหน้าพรรคประชาชาติคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์หัวหน้าพรรคไทยสร้างไทยค่ะพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยคุณวสวัสดิ์พวงพรศรีหัวหน้าพรรคเพื่อไทยรวมพลังคุณปิติพงษ์เต็มเจริญหัวหน้าพรรคเป็นธรรมและคุณชวริตขจรพงศ์กีรติหัวหน้าพรรคพลังสังคมใหม่ทั้งหมด8พรรคด้วยกันค่ะมานั่งกันบนเวทีแบบนี้แถลงข่าวประกาศในการจัดตั้งรัฐบาลประชาธิปไตยของประชาชนนะคะโดยทุกพรรคขอประกาศจัดตั้งรัฐบาลประชาธิปไตยของประชาชนร่วมกันด้วยความเคารพในฉันทามติของประชาชนค่ะหนึ่งคือทุกพรรคเห็นชอบที่จะสนับสนุนคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกคนที่ 30 ตามเสียงข้างมากจากผลการเลือกตั้ง 2. ทุกพรรคจะร่วมกันจัดทำข้อตกลงร่วม MOU ในการจัดตั้งรัฐบาลและจะแถลงต่อสาธารณะในวันที่ 22 พฤษภาคมนี้ค่ะและ 3 ทุกพรรคจะจัดตั้งคณะทำงานเปลี่ยนผ่านรัฐบาลเพื่อเตรียมความพร้อมนะคะโดยเชื่อว่าการจัดตั้งรัฐบาลชุดนี้จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนโดยราบรื่น 313 เสียงค่ะแล้วก็ ยืนยันว่าก้าวไกลและเพื่อไทยจะจับมือกันหนักแน่นไม่ปล่อยมือกันมั่นใจว่าจะจัดตั้งรัฐบาลได้ไม่กังวลสวแต่ก็ไม่ประมาทและที่สำคัญคือเรื่องของมาตรา 112 ค่ะสำหรับจุดยืนเรื่องนี้นะคะก็ บอกว่าคุณพิธาก็บอกว่าก่อนการเลือกตั้งมีการคุยเรื่องนี้กันเยอะแล้วค่อนข้างชัดเจนทุกพรรคไม่ได้ห่วงเรื่องนี้กำลังเจรจาแล้วก็มีความคืบหน้าที่น่าพอใจและมาตรา 112 ตกผลึกแล้วไม่มีอะไรที่น่ากังวลค่ะเดี๋ยวลองไปฟังเสียงคุณพิธาด้วยแล้วก็รวมถึงคุณหมอชลน่านศรีแก้วนะคะเอาสองท่านก่อนนะเป็นตัวแทนในการที่จะได้ฟังเสียงกันค่ะ
ครับ
สำหรับวันนี้เป็นการแถลงจัดตั้งรัฐบาลประชาธิปไตยของประชาชน วันนี้พรรคก้าวไกลพรรคเพื่อไทยพรรคประชาชาติพรรคไทยสร้างไทย พรรคเสรีรวมไทย พรรคเพื่อไทยรวมพลัง พรรคเป็นธรรมและพรรคสังคมใหม่ ซึ่งจากผลการเลือกตั้งที่ไม่เป็นทางการมีจำนวนผู้แทนราษฎรรวมกันทั้งสิ้น 313 คน พวกเราทุกพรรคขอขอบคุณทุกเสียง ที่ประชาชนมอบให้เสียงของประชาชนทุกเสียงคือเสียงแห่งความหวัง คือเสียงแห่งการเปลี่ยนแปลง รัฐบาลชุดใหม่จะทำหน้าที่อย่างซื่อสัตย์ต่ออำนาจของประชาชนและเราจะเป็นรัฐบาลของคนไทยทุกคน ทุกพรรคประกาศจัดตั้งรัฐบาลประชาธิปไตยของประชาชน ร่วมกันดังต่อไปนี้ครับ ข้อที่ 1 ทุกพรรคเห็นชอบที่จะสนับสนุนหัวหน้าพรรคก้าวไกลผมพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ตามเสียงข้างมากจากผลการเลือกตั้งของประชาชน ข้อที่ 2 ทุกพรรคจะร่วมกันจัดทำข้อตกลงร่วม หรือที่เรียกว่า MOU Memorandum of Understanding ในการจัดตั้งรัฐบาลเพื่อแสดงถึงแนวร่วม ในการทำงานร่วมกัน และวาระร่วมของทุกพรรคและจะแถลงต่อสาธารณชน ในวันที่ 22 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ เพื่อแก้ไขวิกฤตทางการเมืองเศรษฐกิจและสังคม ข้อที่ 3 ครับ ทุกพรรคจะจัดตั้งคณะทำงานเพื่อเปลี่ยนผ่านรัฐบาลเพื่อเตรียมความพร้อม ให้สามารถบริหารราชการแผ่นดินต่อจากรัฐบาลเดิมได้อย่างไร้รอยต่อ ด้วยความเคารพในเสียงข้างมากของประชาชนครับสำหรับจุดยืนของ เรื่องเกี่ยวกับมาตรา 112 นะครับสำหรับเรื่องนี้ผมก็คิดว่าตอนก่อนเลือกตั้งนะครับก็ยังมีการดีเบตมีการพูดคุยเรื่องนี้เยอะแล้วนะครับแต่ละชาติผมก็คิดว่ามีความชัดเจนในเรื่องเกี่ยวกับจุดยืนมาตรา 112 อยู่แล้วนะครับพื้นที่นี้คงไม่ได้เป็นพื้นที่ที่จะเหมาะอะไรในการที่จะ clarify เรื่องเหล่านั้นเพราะว่าทุกพรรคผมเชื่อว่าเขาก็ได้ชี้แจงของจุดยืนร่วมไปแล้วนะครับอันที่สองก็คือจุดยืนของทางพรรคภูมิใจไทยก็คงจะต้องเป็นเรื่องของทาง พรรคภูมิใจไทยครับทางพรรคก้าวไกลแล้วก็พรรคร่วมทั้ง8พรรคที่อยู่ตรงนี้ก็มีจุดยืนในการจัดตั้งรัฐบาลแล้วก็มีความชัดเจนนะครับมีเอกภาพแล้วก็มีความคืบหน้าเป็นที่น่าพอใจครับตอนนี้เรากำลังจัดทำทั้งเรื่องของคณะกรรมการที่จะใช้เจรจาการเข้าร่วมรัฐบาลอันที่1อันที่2ก็คือคณะที่จะมีการเปลี่ยนผ่านอำนาจของพี่น้องประชาชนหรือที่เรียกว่า transition team อยู่แล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้ยังมีเวลาวันนี้ไม่ได้มาแถลงเรื่องเนื้อหาของ MOU นะครับเรื่องเนื้อหาของ MOU คือจะแถลงกันวันที่ 22 เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเมื่อวานเป็นการประชุมครั้งแรกนะครับเพราะฉะนั้นก็มีทีมขึ้นมาแล้วเดี๋ยวก็จะมาปรึกษาหารือพูดคุยกันเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอรายละเอียดจากวันที่ 22 เลยครับ
พรรคเพื่อไทยเนี่ย ยืนยันที่จะสนับสนุนนะครับหัวหน้าพรรคก้าวไกลคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของประเทศไทย และร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลเพื่อเป็นรัฐบาลแห่งความหวังความฝัน ของพี่น้องประชาชนให้ได้ นะครับนี่ขอยืนยันนะครับเราเองไม่ได้เป็นผู้เสนอเงื่อนไข ต้องเรียนด้วยความเคารพนะครับว่าเราไม่ได้เป็นผู้เสนอเงื่อนไข เรายกให้เป็นหน้าที่ของพรรคแกนนำเป็นผู้เสนอซึ่ง ในทางข้อเท็จจริงนะครับในการดำเนินการก็ผ่านกระบวนการของการจัดทำร่างของข้อตกลงร่วมหรือเรียกว่า MOU เนี่ยนะครับ มาให้ทุกพรรคเราได้ช่วยกันดู แต่ในร่างนั้นเนี่ยมันเป็นร่าง สิ่งที่ไม่ได้ผูกมัดอะไรมากมายนักนะครับ ก็เปิดโอกาสให้แต่ละพรรคเสนอเข้ามาด้วยเพื่อไทยก็เสนอเข้าไปตรงนี้เพราะฉะนั้นข้อคำถามท่านที่มันอยู่ในเนื้อหาของ MOU เนี่ยครับ มันก็จะถูกพิจารณา เช่นยกเรื่องของ 112 ขึ้นมาเนี่ย มันก็อยู่ในเนื้อหาของ MOU นะครับ มันก็จะเป็นคำตอบตรงนั้นถ้าเราลงนาม MOU ร่วมกันนั่นหมายว่ามันมีข้อตกลงที่สรุปจบแล้ว ซึ่งก็เป็นไปตามเงื่อนไขที่เราเสนอให้กับพรรคแกนนำคือก้าวไกลในนามของเพื่อไทยเนี่ยก็ยังยืนยันนะครับยืนยันที่เราจะทำภารกิจนี้ ให้สำเร็จให้จงได้ความหมายก็คือว่าเราจะร่วมกันผลักดันให้มีคะแนน ในที่ประชุมร่วมรัฐสภาเนี่ยให้ได้376เสียงให้ได้ เราเป็น พรรคร่วมการจัดตั้งรัฐบาลนะครับทุกฝ่ายก็มีหน้าที่ที่ต้องช่วยกัน ไม่ได้ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพรรคแกนนำอย่างเดียว ตรงนั้น อาจจะมีความเข้าใจผิดว่าการที่เราบอกว่าพรรคแกนนำเป็นผู้ดำเนินการเนี่ยนั่นหมายความการเริ่มการ แต่ว่าเมื่อทำงานด้วยกันแล้วเนี่ยทุกฝ่ายต้องช่วยกัน